ทุกวันนี้ใครหลายๆคนก็มักจะหา safe zone ให้ตัวเองตั้งแต่เรื่องใหญ่ๆอย่างการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นงานที่มั่นคงชีวิตที่สุขสบายหรือแม้แต่เรื่องเล็กๆอย่างการหาซื้อของไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรืออุปกรณ์ไอทีเราก็มักจะหาข้อมูลหารีวิวอยู่นานกว่าจะได้สิ่งที่มั่นใจเพื่อจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงกับของที่ไม่ถูกใจจนทำให้เสียเวลาซึ่งบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องที่ผิดและเป็นสิทธิ์ที่เราควรจะได้รับได้มีโอกาสหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแต่บางทีสิ่งดีๆก็อาจจะมาจากการได้ลองอะไรใหม่ๆเพราะบางทีคนเราก็อาจจะอยากลองเปิดใจรับอะไรใหม่ดูบ้างเพื่อเติมสีสันให้ชีวิตค่ะ และแน่นอนว่าวันนี้โมมาขายของจ้า นั่นก็คือชุดคอมโบและเมาส์จาก S-Gear นะคะ แบรนด์น้องใหม่ของ Synnex นั่นเอง ซึ่งเขามาภายใต้คอนเซปต์ Make it more ค่ะ แค่กล้าเปลี่ยนก็สนุกกับชีวิตได้มากกว่า ก่อนที่เราจะขายของนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำตามคอนเซปต์ของแบรนด์กันก่อนดีกว่าค่ะ นั่นก็คือการออกไปลองทำอะไรใหม่ๆนั่นเอง ซึ่งเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าโมกับการออกกำลังกายเนี่ยเป็นอะไรที่เข้ากันไม่ได้อย่างรุนแรงค่ะ โมมั่นใจว่าโมในทุกๆ multiverse นะคะ ไม่มีคนไหนที่ชอบออกกำลังกายแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้สิ่งที่เราจะมาลองทำนั่นก็คือการออกกำลังกายนั่นเองจ้า ซึ่งโมก็เลือกเป็นไอซ์สเก็ตนะคะ ทุกคนเป็นกีฬาที่เผาผลาญได้ค่อนข้างดี แล้วก็น่าจะสนุกมากๆด้วยนะคะ แต่เอ ไอซ์สเก็ตนี่เล่นยากไหมนะ โมขอไปหาข้อมูลก่อนนะคะ ไปแล้ว
เดี๋ยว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 มาถ่ายงานก่อน
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ Sub Zero Ice Skate Club สาขาสุขุมวิทเอกมัยค่ะ ที่นี่นะคะมีค่าบริการ สอง ชั่วโมง สามร้อย บาท และ one day pass ห้าร้อย บาท ในวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ และ สอง ชั่วโมง สามร้อยห้าสิบ บาท one day pass หกร้อย บาท ในวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปลองเล่นไอซ์สเก็ตกันนะคะ เดี๋ยวโมขอขายของก่อนเลยค่ะ โดยวันนี้นะคะโมจะแนะนำชุดคอมโบของ S-Gear เอ็ม เค สี่หนึ่งหนึ่ง ค่ะ ชุดคอมโบที่ขนาดกระทัดรัดสีสันสดใสใส่เลนทั้งเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดเลยนะคะ โดยรุ่นนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง สีค่ะ นั่นก็คือสีมิ้นท์แล้วก็สีชมพูนั่นเอง เอาละค่ะก่อนที่เราจะได้ไปลงเล่นจริงๆนะคะ บอกก่อนเลยว่าโมเนี่ยมีการหาข้อมูลมาแล้วนะคะ ก็ง่ายๆค่ะทุกคนไม่ได้ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าว่าง่ายเหมือนที่โมดูมาหรือเปล่าค่ะ ไปเลย ง่ายๆค่ะทุกคนไม่ได้ยากเท่าไหร่ โอ้ my god มันไม่ได้ง่ายดิทุกคน
ง่ายๆค่ะทุกคนไม่ได้ยากเท่าไหร่
ได้ยินเสียงโมปะโมลองใช้มาทุกอุปกรณ์แล้วค่ะ เรียกได้ว่า ไม่ได้ช่วย โมจะลองไปฝึกอีกนะคะ อีกสักหนึ่งรอบแบบไม่มีอุปกรณ์อะไรช่วย มาดูกันว่าเราจะดีขึ้นหรือเปล่าจ้ะ ไป
ไม่ได้ใส่ไหม
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่โมได้ลองเล่นไอสเก็ตมาแล้วนะคะ บอกเลยว่าสนุกมากคือตอนแรกนะคะ ก็ยากมากๆลำบากมากๆ แล้วก็ล้มไปหลายทีนะคะก้นจ้ำเบ้าไปสามรอบถ้วนนะคะ ก็แต่ตอนนี้ก็พอไถได้แล้วนะ เรียกได้ว่า เล่นเป็นนิดนึง ถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่ได้คล่องมากนะคะ แต่การได้เปิดใจทำอะไรใหม่ๆ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับโมมากๆเลยล่ะค่ะ มันรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบได้ refresh ชีวิตใหม่เนาะก็อยากให้ทุกคนนะคะ ลองไปหาอะไรใหม่ๆทำดูนะ มันได้ผลจริงๆนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่เบื่อๆเนี่ยลองทำแบบโมก็ได้นะคะ ลองเล่นไอซ์สเก็ตกันดูค่ะ หลังจากที่ได้ลองเล่นไอซ์สเก็ตกันไปแล้วนะคะ หลายคนอาจจะเห็นว่าโมเนี่ยเหนื่อยมากไม่ไหว แล้วก็ล้มก้นจ้ำเบ้าไปหลายรอบค่ะ แต่ว่าตากล้องเก็บภาพไม่ทัน ได้ลองเล่นอะไรใหม่ๆแล้วนะคะ ก็มาลองเปิดใจใช้อะไรใหม่ๆอย่าง S-Gear กันบ้างดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นชุดคอมโบที่มีทั้งคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์เลยสำหรับการเชื่อมต่อนะคะ จะเป็นแบบไร้สายผ่านตัวรับสัญญาณ ยู เอส บี เอ ค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวคีย์บอร์ดนั้นก่อนเลยนะคะ บอกเลยว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเป็นแป้นพิมพ์แบบ low profile ค่ะ ซึ่งจะไม่มีแป้นตัวเลขมาให้นะคะ แล้วก็ออกแบบมาให้มีความบางมากๆค่ะทำให้เหมาะสำหรับการพกพาออกไปข้างนอก นอกจากนี้นะคะยังมาพร้อมกับปุ่มลัดในการควบคุมสื่อค่ะ ที่บริเวณแถบด้านบนตรงนี้เลย และสำหรับสวิตช์เปิดปิดนะคะ จะอยู่บริเวณด้านหน้าของแป้นพิมพ์ตรงนี้ค่ะ มาในส่วนของเมาส์กันบ้างดีกว่าค่ะ ซึ่งเมาส์ตัวนี้นะคะ จะใช้ตัวเชื่อมต่อตัวเดียวกันกับคีย์บอร์ดเลยละค่ะ แล้วก็เป็นเมาส์เสียงคลิกเงียบนะคะ ที่สามารถปรับ ดี พี ไอ ได้สูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย ดี พี ไอ เลยค่ะสำหรับข้อสังเกตนะคะ ก็คือทั้งคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์เนี่ยไม่มีถ่านแถมมาให้ในกล่องค่ะ แล้วก็ไม่มีซอฟต์แวร์ในการปรับตั้งค่าเพิ่มเติมด้วยนะคะ แต่สำหรับความพิเศษของแบรนด์ S-Gear เนี่ยก็คือเขารับประกันสินค้า สอง ปีเต็มค่ะ แล้วก็คือเปลี่ยนให้เลยไม่มีการซ่อมนะคะ ถือว่าเท่มากๆ
ก็ หลังจากที่ทีมงานให้เอา ของไปลองใช้ก่อนที่จะถ่ายทำแล้วเนี่ยความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
เมาส์ตัวนี้ก่อนเลยนะ รีวิวก่อนเลยนะ ก็คือเซ็นเซอร์โอเค กระตุกบ้างเป็นบางครั้งแบบเล็กๆ แต่ว่าถ้าใช้งานปกติทั่วไปเนี่ยก็คือใช้ได้ไม่มีปัญหาเลยละค่ะ แล้วก็เรื่องพกพาง่ายแบบพกสะดวกอะไรเงี้ยก็คือเรื่องจริงสามารถพกไปที่ไหนก็ได้เลย แต่โมอ่ะไม่ค่อยถนัดกับรูปทรงเมาส์ประมาณนี้เท่าไหร่ เพราะว่าปกติแล้วโมอ่ะใช้เป็นแบบเมาส์ขนาดมาตรฐานที่จับได้เต็มมือเนาะ พอมาใช้เมาส์ตัวนี้แล้วก็จะรู้สึกแบบเมื่อยมือนิดๆแต่ถ้าใครไม่ติดเรื่องนี้แล้วก็อยากได้เมาส์ที่พกพาง่ายๆอ่ะตัวนี้ก็คือว่าตอบโจทย์มาก เพราะว่าคะแนนการพกพาของเขาก็คือเต็มสิบไม่มีหักจ้ะ
แล้วในส่วนของเรื่องคีย์บอร์ดล่ะครับ เป็นไงบ้าง
คีย์บอร์ดใช่ไหม ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างโอเคนะคะ แล้วก็ตัวแป้นพิมพ์เนี่ยมันเป็นแบบ low profile ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วจากแป้นพิมพ์ในโน้ตบุ๊กเนาะ ก็คือพิมพ์ได้ง่ายปกติไม่มีปัญหาเลยละค่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาเคลมมาว่าเป็นแบบแป้นพิมพ์เงียบนะทุกคน ก็คือเอาจริงๆมันก็เสียงเงียบประมาณนึงแหละ แต่ถ้าสมมุติว่าเราพิมพ์แรงๆแล้วก็ลงน้ำหนักเยอะๆนะคะ ก็จะมีเสียงประมาณนึงเลย แต่ก็ไม่ได้น่ารำคาญขนาดนั้นนะคะทุกคน ตัวแป้นพิมพ์ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความ delay นิดนึงด้วยความที่มันเป็น wireless keyboard นะคะ ก็อยู่ในระดับที่รับได้นะคะ ไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้น แล้วก็ตัวนี้นะคะสิ่งที่โมเสียดายมากๆเลยเนี่ยก็คือเขาไม่มีซอฟต์แวร์ในการปรับตั้งค่าปุ่มลัดค่ะทุกคน เพราะว่าไอ้ปุ่มด้านบนตรงเนี้ยโมก็ไม่ได้ใช้ทุกคำสั่งไง แล้วก็อยากจะแบบเปลี่ยนให้มันเป็นคำสั่งอื่นๆที่โมใช้บ่อยๆเนาะ ก็ทำไม่ได้ น่าเสียดาย แต่เรื่องที่ต้องให้คะแนนเขาเลยนะคะ ก็คือความพกพาง่ายค่ะทุกคน ด้วยความที่มันแบบเล็กมากแล้วก็บางมากนะคะ ทำให้เราเนี่ยใส่กระเป๋าก็ได้พกพาไปนั่นไปนี่ได้สบายมากๆเลยนะคะ เหมือนกับเมาส์เลยก็คือได้คะแนนตรงนี้นะคะ สิบเต็มสิบ ไม่มีหักเลยจ้ะ สำหรับใครที่อยากลองเปิดใจใช้อะไรใหม่ๆนะคะ ก็สามารถกดลิงก์เข้าไปสั่งซื้อหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ description ด้านล่างเลยนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าเราจะมาพูดถึงสินค้าน่าสนใจตัวไหนอีกก็ฝากติดตามชมกันด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โมกับทีมงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้มาก็ยังไปทีหลังอยู่ดี เพราะว่าลาไปก่อนอีกแล้ว สวัสดีค่ะ